สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ มาดูนะครับ งานวันนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ส่งงานได้นะครับ ทั้งโครงเหล็ก โครงหลังคา ยิงแผ่นเชอร่า ยิงเชิงชาย แล้วก็มุงนะครับ 3 อย่างนะครับ 3 อย่างก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ออกมาประมาณนี้ กระเบื้อง แผ่นหลังคาก็ใช้เมนทัลชีตลอนสเปนนะครับเมนทัลชีตลอนสเปน ก็จะออกมาประมาณนี้แหละครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ ยิงครอบยิงเชิงชายเสร็จก็เสร็จ เป็นที่เรียบร้อย เข้าไปดูข้างในนะครับ ความเรียบร้อยข้างใน มุงก็ใช้เวลาอยู่ วัน ครึ่งนะครับ1 วันครึ่ง ยิงเชิงชายก็ใช้เวลา1 วันนะครับ เชิงชายพวกนี้ นะครับ เชิงชายพวกนี้ใช้เวลา1 วัน ยิงปิดหน้าจั่ว ก็ใช้ประมาณวันครึ่งนะครับ วันครึ่ง นี่มันสูงอยู่3 เมตรนะครับ3 เมตร3 เมตร 20นะครับ สูง นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้ครับ ภายในก็จะประมาณนี้ ยิงเสร็จก็จะประมาณนี้ ไอ้ที่ดำๆนี่คือ เป็น PU โฟมนะครับ ยิง PU โฟมกันร้อน เป็นการยิง PU โฟมกันร้อนไว้นะครับ ครอบเสร็จก็จะประมาณสวยงามประมาณนี้ ไม่มีแอ่นนะครับ ไม่มีแอ่นเพราะเราวางแป เรา ขึ้นโครงหลังคาเอง ทำเองทุกอย่างแล้วเรามุงเองเนี่ยมันจะได้นะครับ มันจะได้เป๊ะเลยครับ แต่ปกติเขาก็ใช้ แปสำเร็จนะครับ แต่อันนี้ใช้เหล็กกล่อง นิ้วคูณ2 นิ้วนะครับ มันก็เลยจะทีหน่อย ยิงอลูซิงค์ ลอนสเปนมันก็จะ ต้องใช้แปทีๆเหมือนมุงซีแพคนะครับ เหมือนหลังคาบ้านทั่วไปที่ใช้ แผ่นหลังคาซีแพคนะครับ ต้องทีนะครับ ไม่งั้นแอ่นรั่วนะครับ ไม่งั้นมันแอ่นรั่วไม่เหมือน แผ่นอลูซิงค์ทั่วไปนะครับ ที่จะวางเมตร 50นะครับ อันนี้ต้องวางทีๆอันนี้ผมวางไว้ที่ 50 กว่าๆครับ50 กว่าๆก็จะฉีกประมาณนี้ มันจะเรียบนะครับ มันจะเรียบ มันจะเรียบ เรียบไปเลย ครับ หน้างานก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้ว หลังนี้นะครับ หลังนี้สุทธิอยู่ที่ 250 ตารางเมตรนะครับ 250 ตารางเมตร สุทธิอยู่ที่ 250 ตารางเมตร ดูความเรียบร้อยภายในนะครับ ถ้าช่างชุดเดียวกันนะครับ ชุดเดียวกันทำขึ้นเองตั้งแต่โครงหลังคาขึ้นไป โครงหลังคา ยิงปิดหน้าจั่ว ยิงเชิงชาย ยิงเองนะครับ ถ้ายิงเอง มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ มันจะเรียบร้อย มันจะชัวร์ ความชัวร์มันจะดีกว่ากันนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตแปจะถี่นะครับ สังเกตแปมันจะถี่มาก มันจะถี่มากนะครับ มันจะลงไม่มีแอ่นนะครับ ไม่มีแอ่น ไม่มีแอ่น ไม่มีรอยรั่วนะครับ ฝากไว้นะครับ ใครที่อยากจะมุงลอนสเปน ต้องดูช่างด้วยนะครับว่า มันต้องวางแปถี่นะครับ ถ้าวางแปห่างไม่ได้นะครับ วางแปห่างรั่วนะครับ หลังคามุงไม่ลงนะครับ มันจะแอ่น มันจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่สวยนะครับ บิดบิดเบี้ยวไม่สวย แล้ว นะครับ มันก็จะไม่ลงร่องนะครับ ไม่ลงร่องภายในแบบนี้นะครับ นี่ดูที่ร่องนะครับ ดูที่ลอน ลอนมันจะตรงกันหมดเลยครับ ลอนมันจะเป็นประมาณนี้ทั้งหมด นะครับ ก็ มีเท่านี้ครับ มีเท่านี้ ต่อไปก็จะไปงานรื้อ ซ่อมบำรุงหลังเก่าอีก 5 หลังนะครับ ซ่อมบำรุง รีโนเวท หลังคาอีก 5 หลังเป็นลอนสเปนเหมือนกันนะครับ เป็นลอนสเปนเหมือนกันหมด นะครับ สภาพแวดล้อมก็จะประมาณนี้ สวยงามร่มรื่นนะครับ แต่ไม่มีเห็ด ป่ายางอย่างดีนะครับ ป่าต้นยางนามีแต่ต้นใหญ่ๆ แต่ไม่มีเห็ด นะครับ ไม่มีเห็ดแม้สักดอกนะครับ ไม่มีเห็ดเลยนะครับ สภาพแวดล้อมก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมทำงาน โรงเรียนมาลี นิรมลนะครับ อุบลราชธานีนะครับ โครงการระยะยาวครับ 2 ปีครับอยู่นี่ ความสวยงามก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ